สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พันเอกกฤษศิริพงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับนายอำเภอชัยปราการ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบน้ำดื่มและถุงยังชีพ พร้อมทั้งเข้าสำรวจความเสียหาย เนื่องจากน้ำป่าไหลหลาก ส่งผลให้รถทุกชนิดนะคะ ไม่สามารถสัญจรออกมานอกพื้นที่ได้ เพื่อรับทราบปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรที่เกิดขึ้น ในการฟื้นฟูและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเป็นรูปธรรม ณ พื้นที่บ้านศรีดงเย็นหมู่ 18 ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกยุทธิพันธวี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย จำนวน 30 คนนะคะ ที่เดินทางมาเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในพื้นที่ตำบลทุ่งเกาะ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ